เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผม วันนี้ก็มาในช่วงของอัปเดต patch HON สี่จุดศูนย์จุดแปด นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ รายละเอียด patch วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้เป็น แพทช์ สี่จุดศูนย์จุดแปด นะครับ จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยนะครับ ซึ่งปรับสมดุลของหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ซึ่งทีเด็ดเลยเนี่ยคืออยู่ Maliken นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเพราะว่าผมไปลองมาแล้วมันมันค่อนข้างมีอะไรสับสนนิดนึงเดี๋ยวผมข้ามไปก่อนเนาะ Maliken เดี๋ยวเราไปเอาไว้ตัวหลังนะครับผม มาเรามาดูที่ไนท์ฮาวกันก่อนไนท์ฮาวก็ข้ามเอาเป็นตัวรองสุดท้ายแล้วกัน มาที่ Nitro ก่อนครับ Nitro นะครับผมอ่า patch สี่จุดศูนย์จุดแปด นี้ปรับ skill ulti นะครับ ความเสียหายทางกายภาพลดลงจาก แปดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี Nitro ปรับลงนะครับ เหลือ แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็บวก ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของ Nitro ก็คือ ulti จะเบาลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จากจากปกติยิง combo เดียวตายกลายเป็นต้องสอง combo ครึ่งถึงจะตายนะครับ มาเราไปดูครับว่ามันลดเยอะจริงไหมครับ ซึ่งผมก็ไปลองมาแล้วมันก็ไม่พูดถึงว่ามันแตกต่างไหมมันก็แตกต่างครับ แต่มันก็ไม่ได้แตกต่างจนเกินเหตุ แต่ว่าเวลา fight นี่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากเหมือนกันครับนี่ ก็ลดลดไปเยอะอยู่ครับ เห็นไหมครับว่าลดเนี่ยปกติมันจะลดเหลือประมาณข้อตรงนี้ครับ แต่ว่าน่าจะลดไปเยอะพอสมควรแหละ มันมันมันเหลือประมาณข้อนี้แหละ เมื่อก่อนนะผมลองดูแล้ว ตอนนี้ปรับออกมาได้ปรับลงค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมั้ง เพราะว่าในโต แถวโซนอเมริกาหรือว่าโซนประเทศนอกเขาไม่ค่อยเล่นกันนะ โซนเอเชียเล่นกันเยอะครับ รู้สึกว่าจะปรับเอาใจโซนเอเชียมาก ก็คือยิงเบาลงนะครับ ปรับแล้วปรับอีกปรับจนแบบ ปรับจนแบบไม่เหลือชิ้นดีแล้วอ่ะ เออนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ Nitro ก็คือ ulti ปรับลงนะครับ ส่วน Sir Benzington ก็ปรับเช่นเดียวกันนะครับ เปลี่ยนระยะเวลาจากการ stun สอง วิทุกเลเวลเป็น หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็ สอง วินะครับ ระยะ skill ลดจาก หนึ่งพันสองร้อย เป็น หนึ่งพัน แรงนะครับผม โอเค เราไปดูกันนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันที่ตัวแรกครับ เวลหนึ่ง ผมเอาไว้ที่เวลหนึ่ง ระยะเมื่อก่อนมันจะยาวนิดนึงนี่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ตรงนี้เลย แต่ว่ามันปรับลงมาลดมา สองร้อย แรงนะครับ ก็ถือว่าลดไปค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค เราไปดูกันนะครับว่า stun กี่วิ อันนี้เวลแรกนะครับ หนึ่งจุดสาม วินะครับผม โอเค เราไปดูเวลสองนะครับ ปึ้ง เข้าไป หนึ่งจุดห้า วินะครับ โอเคครับ ตรงนะครับ หนึ่งจุดห้า วิ แต่ว่าอัน skill หนึ่งเนี่ยขึ้นว่า หนึ่ง หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสาม ขึ้นว่า หนึ่งจุดสาม แต่ในนั้นบอกว่า หนึ่งจุดสองห้า นะครับ โอเค เวลสอง หนึ่งจุดห้า ตรง เวลหนึ่งไม่ตรงนะครับ แล้วก็ skill สาม อันนี้เวลสามนะครับ ดูนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับผม ในนี้เขียนว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า อาจจะเฉลี่ย ศูนย์จุดห้า เพราะว่าเขาอาจจะเขียนมาแค่นี้นะครับ อาจจะตรงก็ได้ โอเค ถือว่าตรงนะครับ ส่วนอันนี้อัพที่เวลสี่แล้ว ตันอยู่ที่สองวินาทีนะครับ โอเคก็ถือว่าปรับสมดุลได้ค่อนข้างดีนิดนึงปรับลดลงนะครับสำหรับอ่า Sir Benzington นะครับผมตามนั้นระยะแรงระยะแรงสั้นลงแล้วก็ stun ต้องอัพที่เวลสี่ถึงจะ stun สองวินะครับแล้วก็ Soulstealer นะครับผม mana ที่ใช้เพิ่มจากเจ็ดสิบห้าเป็นเก้าสิบโอ้โหรัศมีเพิ่มจากสองร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นสองร้อยห้าสิบโอ้โหลดแรงค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ mana ลดเยอะมากๆไม่เข้าใจว่าจะลดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผม โอเคครับทุกผม ใช้ช่วงต้นเกมให้ดูดีกว่าอันนี้คือตอนเวลหกนะท่านผู้ชมดูนะครับว่าเราใช้ mana เก้าสิบเราจะเหลือเท่าไหร่ ท่านผู้ชมครับ หมดหลอดเลยครับ อันนี้คือตอนเวลหกนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็สำหรับระยะ skill นะครับก็สั้นลงเมื่อก่อนระยะเนี้ยยังโดนนะยังโดนตัวนี้เลยนะครับผม skill อันอ่านี่ของเราเนี่ยมันจะโดนแบบถึงตรงนี้เลยนะเนี่ยมันจะโดนมาถึงตรงนี้เลยตอนที่ผมเคยเล่นนะแต่ตอนนี้ครับปรับใหม่มาเนี่ยระยะนี้นี้ ไม่โดนนะครับ คือมันค่อนข้างสั้นนะท่านผู้ชมจะเห็นได้เลยครับว่ามันค่อนข้างสั้นเลยนะครับโอเคผมให้ดูกันอีกทีนะครับเนี่ย มัน มันค่อนข้างสั้นเลยครับมันแทบสั้นมากสั้นจริงๆครับแต่ถ้าเกิดหลังเกมแล้วก็ mana ก็ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าระยะสั้นขึ้นครับแล้วก็ mana ช่วงต้นเกมลำบากแน่นอนครับ เรียกได้ว่าใช้สาม ulti ใช้สาม skill แล้วไม่มี ulti แน่นอนครับ เรามาดูที่ไนท์ฮาวกันทีเด็ดมากไนท์ฮาว skill หนึ่งรัศมีเพิ่มขึ้นจากสองร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นสามร้อยยี่สิบห้าก็คือ skill หนึ่งของเราคือ smoke หรือใบนะครับหมอกใบจะอยู่ได้ไกลขึ้นนะครับผมแล้วก็ skill สองเป็นการพุ่งไปด้านหลังเป้าหมายแล้วนะครับปกติจะพุ่งไปด้านหน้าซึ่งเมื่อก่อนมันก็พุ่งไปด้านหลังแต่ตอนนี้เป็นพุ่งไปด้านหลังแบบพุ่งไปด้านหลังเหมือน patch ก่อนแล้วนะครับผมไม่พุ่งไปด้านหน้าแล้วนั่นเองแล้วก็ติดขีด้วยนะ skill สามนะครับสถานะล่องหนโคตรเด็ดจะไม่ถูกทำลายเมื่อใช้ item อีกต่อไป What the fuck มากเพิ่มระยะเวลาการเข้าสู่สถานะหายตัวจาก สามจุดห้า สองจุดห้า หนึ่งจุดห้า เป็น สี่ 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 สาม สอง ก็คือ เราตีเขาเนี่ยเราจะ wind walk กว่ากว่าเราจะ wind walk ใช้เวลาถึงสี่วิสามวิสองวิเลยนะครับก็คือกว่าจะ wind walk นานนั่นเองมีโอกาสที่เขาจะไล่ฆ่าเราได้นะครับนะครับผมแล้วก็เข้าสู่สถานะหายตัวในทันทีเมื่อเกิดใหม่เช่นเราได้คองหรือว่าเราตายโดย deadlift ชุบขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือเราตายเราเกิดขึ้นมาแล้วก็ wind walk ทันทีนะครับเพิ่มโบนัส AGI ที่ได้รับจาก ศูนย์ หกสิบสอง เป็น ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า โอ้โห AGI เพิ่มขึ้นก็ตีแรงขึ้นก็เกาะกายภาพเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเสกไนท์ฮาวออกมาอีกสักสองตัวนะครับ ไนท์ฮาว N I G H T ไนท์ฮาวสองตัวนะครับหนึ่ง แล้วก็ สองโอเคครับผมผมจับอันนี้ไว้สองอัน โอเคนะครับ ก็คืออันนี้ผมพวกไอเทมพวกนี้ผมสาธิตไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดู ซึ่งปรับมาค่อนข้าง โอ้โห แบบ พระถังอะเท่สัตว์เก่งมาก โอเคครับผม ก็ตอนนี้ AGI เราอยู่ที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมครับว่าเขียนว่า ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนตัวนี้ผมอัพไปที่เวลหนึ่งแล้วกัน AGI จะขึ้นมา ห้า นะครับ ห้า AGI ถูกต้องนะครับผม แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็น สิบห้า AGI ถูกต้องนะครับผมตามนั้น โอเค ผมลบไปเลยแล้วกันนะ ถือว่าเข้าใจตรงกัน โอเคครับ เรามาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงการที่ ใช้ไอเทมแล้วก็ คือใช้ไอเทมแล้วก็ไม่หาย wind walk ผมจะเริ่มที่ boots ก่อน อ่า Ghost Marcher นะครับ wind walk เรายังคงอยู่นะครับ โคตรเท่ เห็นไหมครับว่า wind walk เรายังคงอยู่ แล้วก็อ่าอย่างหน้ากาก berserk หรือว่าหน้ากากไม้อย่างสองอย่างนี้นะครับ แล้วกดใช้ ก็ยังคงอยู่นะครับ เราไม่หาย wind walk นะครับ นอกจากเราจะไปตีเขาอย่างนี้นะครับ เราถึงจะหาย wind walk เห็นไหมครับ เราถึงจะหาย wind walk แล้วเราค่อยแล้วค่อยแล้วค่อยเริ่ม wind walk ซึ่งเป็น berserk ก็ยังไม่หาย wind walk นะครับ ดูดิ ต้องตีก่อนถึงจะหาย wind walk อ่ะ โคตรโหดแล้วตีแรงมาก โอเคนะครับ แล้วก็อ่า Frost Wolf ก็ยังไม่หาย wind walk นะครับ ที่เด็ดคือเราออกอันนี้ประจำครับ เนี่ย ไอ้ดาบ Frostburn หรือดาบอ่า Nullify Blade เนี่ยครับ ดูนะครับ เนี่ย เราก็ยังไม่หาย wind walk ครับ ซึ่งมันดีมาก smoke ก็ไกลขึ้นนะครับ ระยะ smoke โอ้โห เมื่อก่อนจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้มันไกลมากเลยนะครับ ดูดิ ซูมก็ให้เห็นว่ามันไกลค่อนข้างไกลเลยนะครับ นี่ ไกลเลย แล้วก็แยกร่างก็ยังไม่หาย wind walk นะครับ แยกร่างดู ตามนั้นนะครับ คือใช้ใช้ไอเทมอะไรก็ตามไม่หาย wind walk นะครับ แล้วเราก็จะ blink ไปด้านหลังศัตรูแล้วนะครับ นี่จิ้วจิ้วตูดตุ้ยตูดตุ้ยตูดได้แล้วนะครับผมตามนั้น นี่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคผมเสก deadlift ออกมาให้ดูนะครับ ผมจะฆ่าไนฮาวตัวนี้นะฮะ โอเคครับผมไนฮาวตายไปแล้วใช่ไหมครับ พอเสกขึ้นมาปั๊บ ก็จะกลายเป็น wind walk ทันทีนะครับ คือ โอกาสรอดก็เยอะขึ้นนะครับ มันมันจะไม่มี cooldown แล้ว wind walk คือมันพอเกิดใหม่ปั๊บ wind walk ทันทีนะครับ รวมทั้ง Token of Life ด้วยนะครับผม โอเคผมจะสาธิตโทเค็นด้วยดูแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะครบเลย Token of Life โอเคครับ ผมจะฆ่านะครับ ปึ๊บพอเกิดใหม่ปั๊บ wind walk ทันทีนะครับ ตามนั้นตามนั้น โอเคก็สรุปในฮาวก็เก่งขึ้น ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ปรับโคตรเก่งขึ้นเลยนะครับ ตามนั้นเลย ตัวปรับลงก็จะมีโซติล มี Nitro มีเอ่อ Sir Benzington นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ๋อ Demented อ๋อ นี่คืออวตารเซตใหม่ที่จะมานะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ มีแน่นอน เจอกันรีวิวแบบครบเซตนะครับผม อ๋อ แล้วก็ Demented Demented Shaman นะครับ นี่เลย เขาบอกว่า skill ตัวนี้นะครับ จะทำงานแม้จะโดนความเสียหายไม่ถึงตาย เช่นบัตรชาลิตนะครับ ก็คือ ulti ของเราจะทำงานนะครับ โอเค อย่างเช่นอ่ะหน้ากากไม้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมยิงให้ดู โอเคนะครับ เดี๋ยวตุ้ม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 โอเคครับผม แล้วก็เรากดใช้บัตรชาลิตนะครับ เดี๋ยวให้แอคค่าก่อน ตี แล้วกดไม่ต้องกดใช้บัตรชาลิตหรอก กดใช้ตัวนี้ก็ได้ หน้ากากไม้นะครับ หน้ากากไม้นะครับ ก็คือเราจะไม่ถึงตายนะครับ เมื่อเรากดใช้ แต่ว่าตอนเรากดใช้เนี่ยเลือดเราจะเด้งมาจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนเรากดใช้เนี่ยเลือดมันก็จะลดลงเรื่อยๆ ตอนเมื่อก่อนอ่ะมันจะเหลือหนึ่งแต่ตอนนี้นะครับ มันจะกลับมาเด้งเลือดเรานะครับ ถ้าเกิดอ่าเลือดเหลือหนึ่งนะครับ ดูนะครับผม โอเค ผมปิดไว้ อ่ะ เห็นไหมครับ เด้งกลับมาเลย คือมันเป็นอะไรที่ combo กันได้ดีมาก ถ้าเราปิดหน้ากากไม้จนเราเลือดเหลือหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้เราเรียกว่าอะไรอ่ะ เลือดเด้งนะครับ ดูนะครับ ไม่รู้เป็นข้อดีหรือข้อเสียนะ โอเค ผมจะกลับมาดูนะครับ ดูนะครับ ผมกดหน้ากากไม้นะ แต่พอผมปิดหน้ากากไม้ทุกคนคอยดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเลือดเราเด้งกลับมาเหลือเลย งงมาก ไม่รู้ว่ามันเป็นผลดีหรือผลเสียนะครับสำหรับตัวนี้อาจจะเป็นผลดีก็ได้นะครับ แล้วก็เวลาเรากดดูดเลือด อ่า ไม่ใช่ดูดเลือดดิ เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าบัตรชาลิตนะครับ ตอนเรากดบัตรชาลิตเนี่ย ก็จะทำให้เลือดเราเด้งเหมือนกันนะครับ เอ้ย ชิบหายละ โอเคครับผม ก็ถ้าเกิดผมกดบัตรชาลิตนะครับ เห็นไหมครับว่าเลือดผมจะเด้งเลย คือมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผม แต่ว่าผมคิดว่าเป็นข้อดีแหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูที่ทำให้ถึงตายนะครับ จะตายทันทีโดยที่ ulti ไม่เด้งนะครับ ตามนั้นนะครับผม ulti ไม่สามารถเด้งได้นะครับผม แล้วก็ Maliken มา เรามาโฟกัสที่ Maliken ตัวสุดท้ายกันนะครับ Maliken นะครับเนี่ย ทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่ามันบอกว่า skill หนึ่งไม่ลดความเสียหายอีกแล้วเมื่ออยู่ในโหมดอ่า skill สองนะครับ แล้วก็ผมจะข้ามไปก่อนเดี๋ยวอธิบายทีเดียว skill สองนะครับได้เปลี่ยนเป็นดาบสีน้ำเงิน ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นจาก สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด เป็น สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ก็คือโจมตีศัตรูแรงขึ้นนะครับผม แต่ความเสียหายเวทที่โดนตนเองนะครับ เพิ่มจาก สี่ แปด สิบสอง สิบหก เป็น แปด สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง นะครับ ก็คือความเสียหายตีเข้าแรงก็จริงแต่เราก็ได้รับความเสียหายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ skill สองจะไม่ลดความเสียหายอีกต่อไป เขาบอกว่าจะไม่ลดความเสียหายอีกต่อไป อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆ แล้วก็ จะสามารถปรับได้แค่สอง skill นะครับ เป็นโหมดสีแดงกับโหมดสีเขียวเท่านั้น จะไม่สามารถปรับเป็นโหมดปกติได้หรือโหมดดาบไม่มีดาบไม่เรืองแสงนะครับ ไม่ได้ แล้วก็จะไม่มีการลด cooldown อีกต่อไปก็คือใช้ได้เรื่อยๆนะครับ skill ulti ของเราไอ้ skill สามของเราโบนัสความเสียหายสูงสุดเพิ่มจาก แปดสิบ หนึ่งร้อย เพิ่มจาก แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อย ก็คือโจมตีได้ไวขึ้นนะครับ combo กับ skill สองได้ดีเลย แล้วก็ ulti นะครับ จะไม่ใช้ mana อีกต่อไป เปลี่ยนเป็นใช้เลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดปัจจุบันแทน ก็คือจะไป combo กับ skill สามนั่นเองนะครับ skill สองนะครับ นี่ผมอัพ skill สองไว้เลย
My powers run
นะครับผมก็คือเมื่อโจมตีเขาเนี่ยจะได้รับความเสียหายแก่ตนเองแรงขึ้นนะครับ แปด สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง แต่ตอนผมตีนะครับ
Bring on any challenge.
ทุกคนดูนะครับ เนี่ย damage ของเขาเข้า สี่สิบเจ็ด นะครับ ถูกต้อง ห้าสิบ สี่สิบเจ็ด อยู่อย่างนี้ถูกต้องครับ แต่เราเข้า หก ครับ damage เลือดของเราอะลดแค่ หก ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ดูนะครับเนี่ย โดนแค่ หก แต่พอผมอัพเวลสองนะครับ จากจะโดน สิบหก นะครับ ก็ยังโดน หก เหมือนเดิม ทั้งที่มันควรจะโดน สิบหก นะครับ เนี่ยอัพเป็นต้องโดน ยี่สิบสี่ แต่ก็โดน หก เหมือนเดิม เนี่ยครับ อัพเป็นเวลสี่ ก็โดนก็โดน หก เหมือนเดิม ทั้งที่จะโดน สามสิบสอง หน่วย แต่ก็โดน หก เหมือนเดิม อาจจะเป็นบั๊กหรืออาจจะยังไม่แก้ไขผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ แต่ในนี้เขาบอกต้องโดน สามสิบสอง หน่วย แต่เราโดนแค่ หก ครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เราข้ามไป แล้วก็มันก็แรงขึ้น โจมตีมันก็ไม่ได้แรงขึ้นครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่า ห้าสิบ เหมือนเดิมเลย เห็นไหมครับ
I'm ready for
สังเกตไหมครับว่า
battle.
ทั้ง ทั้ง ทั้งการโจมตีแล้วก็อันนี้มันก็ ห้าสิบ เหมือนเดิม ไม่ว่าจะอัพที่เวลอะไรนะครับ เออ ผมก็งงเหมือนกันนะ ไม่รู้ ไม่รู้นะว่ามันผิดพลาดตรงไหน แต่ว่าผมเห็นว่ามันไม่ตรงกับที่เขาเขียนนะครับ โอเค ข้ามไปนะครับ ขาดตกบกพร่องไงคอมเมนต์บอกผมด้วย ผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ แล้วก็ skill หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจะไม่ลดความเสียหายเมื่อเปลี่ยนเป็นดาบสีเขียวนะครับ โอเค ทุกคนดูนะครับ ดาบสีแดงปาเข้า เก้าสิบเจ็ด อ่า ตัวเลขกลมๆ เก้าสิบเจ็ด นะครับ พอผมเปลี่ยนเป็นสีเขียว ดูนะครับว่าจะเข้าเท่าไหร่ หกสิบห้า ทั้งที่เขาบอกว่าจะไม่ลดแล้ว แต่ก็ลดอยู่ดีครับ ผมผิดไหม อันนี้ผมอาจจะพูดผิด ผมอาจจะเข้าใจผิด ผมต้องขอโทษนะครับ แต่ว่ามัน เนี่ย เท่าที่ผมศึกษามาเนี่ย ดูนะ ดาบสีแดงนะ ปาไป สองร้อยหกสิบหก นะครับ ที่เวลสี่ แล้วลองดูดาบสีเขียวนะครับ สองร้อยสิบ อะ คือไม่รู้นะครับ ไม่รู้ ไม่รู้เลย อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับผม <laughs> อันนี้ผมไม่รู้อาจจะไปแก้ไขผิดพลาดตรงไหนนะครับ แต่มันลด คือถ้าเกิดเป็นดาบสีเขียว โจมตีเบาขึ้น
My powers run deep.
เนี่ยเขาบอ กว่า โจมตีเบาขึ้นน่ะ ความเสียหายเขาบอกว่าจะไม่ลด แต่ดาบสีเขียวก็โจมตี สี่สิบสอง ดาบสีแดงก็โจมตีอยู่ แปดสิบ เนี่ย มันก็ลดอยู่ดีครับเนี่ยครับ
Bring on any challenge.
เขาบอกว่า เนี่ย จะไม่ลดความเสียหายอีกต่อไป ซึ่งมันก็ลดอยู่ดีครับ นะ ก็ลดอยู่ดี แล้วก็ ulti ไม่ไม่ใช้ mana อีกต่อไปนะครับ
I'm ready for battle.
นี่ใช้เป็นเลือดของเราแทนดูนะครับ เลือดของเรา ปุ้ม นี่ โอ้โห what the fuck ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่เรามีอยู่นะครับ หมายความว่ายังไงวะเดี๋ยวผมลองลองลองดูลองดูก่อนลองดูก่อน โอเคนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่เรามีอยู่หรือว่าเลือดที่เราอ่าใช้อยู่ต้องดูนะครับผมเขาบอกว่า ของเลือดปัจจุบันเลือดปัจจุบันนี่หมายถึงว่าอ๋อเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูกัน อ๋อก็คือเลือดปัจจุบันนี่หมายถึงว่าไม่ได้เลือด max อ่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเลือดปัจจุบันก็คือเลือดตรงนี้ที่เราเหลืออยู่นะครับโอเคเข้าใจตรงกันนะครับโอเคนึกว่าลดเป็นข้อแม่งตายห่าพอดีแล้วก็ skill สาม โอเค up ให้เต็มเลย skill สามนะครับ ก็คือจะได้รับบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคผมลองตีดูก่อนว่ามันได้ครบหนึ่งร้อยไหมตีตีตีอ๋อผมไปกดอันนี้ auto effect ดูนะครับห้า ดูนะครับว่ามันจะครบหนึ่งร้อยไหมอุ้ย โอเคครับผมมันจะครบหนึ่งร้อยไหม ตึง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 โอเคครับโอเคครับผมก็คือครบหนึ่งร้อยหน่วยนะครับนี่ได้สูงสุดหนึ่งร้อยหน่วยเลยความเร็วก็จะมีตีมากขึ้นนะครับซึ่งมัน combo กับ ulti ได้นะครับ นี่สามสิบสี่เลยเปิด ulti ทีเดียวเราจะได้ชาร์จขึ้นมาสามสิบสี่ซึ่งเราจะตีไวมากนะครับตอนเราได้สามสิบสี่ชาร์จแต่ว่าผมขอทดสอบอะไรนิดนึงนะครับถ้าสมมุติว่าเราเลือดน้อยๆล่ะแล้วเรากด ulti มันจะได้กี่ชาร์จนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยยิ่งเราได้รับความเสียหายหรือเลือดที่เสียไปเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีชาร์จเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอลองหน่อยนะครับว่าถ้าเกิดเราเลือดน้อยเนี่ยเราจะได้กี่ชาร์จนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีเจ็ดสิบห้านะครับสามสิบสี่ก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยเกินร้อยหน่วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมรอมันลดสักแป๊บหนึ่ง ดูนะครับว่าจะได้กี่หน่วยนะครับเมื่อผมกด ulti ถ้าเกิดว่าได้สามสิบชาร์จจริงมันก็จะขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยนะครับแต่ผมกด ulti ปั๊บได้แค่แปดสิบเจ็ดอ๋อก็คือถ้าเลือดเราเยอะแล้วกด ulti มันจะได้สามสิบกว่าชาร์จแต่ถ้าเลือดเราน้อยแล้วกด ulti ชาร์จมันก็จะน้อยลงตามเลือดที่เสียไปนะครับประมาณนี้โอเคก็สรุปได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยที่เหลือก็เป็นเซตบิงโกะนะครับใครยังไม่ไปลองมีแม็กมัดมีกาเดียมีฟินมีแบ็กสมิธมีไพโรแมนเซอร์ มี อะไรช่างมันแล้วก็อิโรเนียล่างน้ำแข็งนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมรายละเอียดอวตารรอกันนะครับเดี๋ยวมีแน่นอนวันนี้แหละไม่เกินวันนี้แน่นอนครับโอเคสรุปตามสรุปตามนี้นะครับก็คือไนท์ฮาวปรับเก่งขึ้นมากใช้ skill wind walk ไม่หายไปเอ้ใช้ใช้ item wind walk ไม่หายไป skill blink ไปด้านหลังเสมอ AGI ของ ulti เพิ่มมากขึ้น smoke ไกลขึ้นนะครับตามนั้น โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็ Soulstealer ปรับกากลง mana ใช้มากขึ้นระยะ skill ใช้สั้นขึ้นนะครับผม Sir Benzington ปรับปรับกากลงระยะอ่า stun เอใกล้ขึ้นแล้วก็ stun ได้เบาขึ้นตามเลเวลนะครับผมไม่ได้เบาสิต้องบอกว่า stun ได้แป๊บเดียวตามเลเวลนะครับแล้วก็ Nitro ปรับกากลงยิง ulti ได้เบาขึ้นนะครับตามนั้น Maliken ปรับให้เก่งขึ้นหรือเก่งขึ้นเก่งขึ้นแต่ไม่สุดเหมือนจะมี bug นิดหน่อยนะครับไม่สุดนะครับโอเคตามนี้แล้วก็ Demented Shaman skill ที่เหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งจะทำให้ skill ulti เราทำงาน แต่ถ้าเกิดเป็นศัตรูที่ทำให้ถึงตาย skill ulti จะไม่ทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ในในฮาวถ้าเกิดว่าโดนชุบชีวิตหรือว่าเกิดด้วยโทเค็นจะ wind walk ทันทีนะครับผม โอเค ไปแล้วครับผมสำหรับ สี่จุดศูนย์จุดแปด นี้ทุกคนคิดว่ายังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ดีหรือไม่ดีควรปรับตรงไหนอะไรยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายซิกแล้ว thank you for watching ครับ โชคดีครับ
タマボイバナプリサンマンティックアヌイユピシアエイタタボイゴアンバカイバセンココラスコライエサライバンサリビリヒップププタプトアプピプピリアンネン。